สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next-Gen Club FORD ครับ และวันนี้ครับ ผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1-6 ปีซ้อนครับ และเช่นเคยครับ พบกับผมก็ต้องพบกับ Next-Gen Ford Ranger ที่มาพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้เลย ครบจบในที่เดียวครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งแต่งตามที่ต่างๆ อยากได้ชุดแต่งแบบไหน ชุดแต่งสไตล์อะไรล้อแม็กยางยี่ห้ออะไรจัดทรงแบบไหนก็สามารถแจ้งผมมาได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผมมีรถ1คันครับที่เตรียมจะส่งมอบครับให้กับพี่สาแล้วก็เฮียดุยนะครับลูกค้า FC จากจังหวัดสมุทรปราการนั่นเอง ซึ่งพี่สาแล้วก็เฮียดุยเนี่ยจะเดินทางมารับรถด้วยตัวเองที่โชว์รูมของเราด้วยนั่นเองสำหรับว่าคันนี้นะครับจะเป็นรถรุ่นอะไร แล้วก็พี่สากับเฮียดุยได้เลือกในส่วนของตัวอุปกรณ์ชุดแต่งอะไรบ้างครับก่อนที่จะไปรับชมครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club FORD ของผมด้วยครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมรายละเอียดของตัวรถแล้วก็ชุดแต่งที่พี่สาและเฮียดุยได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับ และสำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับจะเป็น Next-Gen Ford Ranger รุ่น Sport นั่นเองนะครับสำหรับราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบันครับ 2024 ครับราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 984,000 บาทครับและสำหรับในรุ่นของ Next-Gen Ranger Sport ครับจะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรครับให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดและยังมาพร้อมกับซิงเกิลเทอร์โบที่จะช่วยในเรื่องของอัตราการเร่งแรงม้าแรงบิดต่างๆทำให้รถของเราเนี่ยขับสนุกไม่อืดด้วยนั่นเอง และสำหรับสีที่มีมาในรุ่นของ Next-Gen Ranger Sport ครับจะมีสีมาให้เลือกทั้งหมด 5 สีครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวครับสีบรอนซ์เงิน สีเทาดำสีส้ม Sedona Orange ครับถูกยกเลิกครับได้สีน้ำเงินนะครับเข้ามาแทน แล้วก็สำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับก็จะเป็นสีดำครับสียอดนิยมสีที่ขายดีอยู่ณปัจจุบันด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของตัวมิติด้านหน้าตัวรถแล้วก็ชุดแต่งที่พี่สาและเฮียดุยได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับสำหรับในส่วนของตัวด้านหน้าตัวรถครับสิ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอครับนั่นก็คือไฟหน้าของเราครับในรุ่นของ Next-Gen Ranger Sport ครับจะได้ในเรื่องของตัวไฟหน้าที่เป็นแบบ LED C Cam แบบนี้ครับเขาจะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ครับที่ส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวันครับพร้อมกับระบบการส่องแสงสว่างของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ LED ให้แสงสีขาวด้วยนั่นเอง คันนี้เสริมความหล่อเสริมความเข้มให้กับดวงตาของเราครับด้วยชุดครอบไฟหน้าสีดำด้านครับเพื่อเสริมมิติความหล่อความเข้มให้กับไฟหน้าของเราด้วยนั่นเอง ต่อมาครับคันนี้ครับพี่สาและเฮียดุยได้เลือกในส่วนของตัวชุดแต่งครับเป็น Custom RAPTOR V6 ครับสำหรับในส่วนของตัวชุดแต่ง Custom RAPTOR V6 ครับก็จะประกอบไปด้วยกระจังหน้า FORD ครับสเกล1ต่อ1ครับเทียบเท่ากับ RAPTOR แท้ครับผมมาพร้อมกับไฟ LED ที่หน้ากระจังถึง 3 ดวงที่เป็นสีส้มแบบนี้ครับสำหรับในส่วนของตัว สีนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านี้คุณลูกค้าเลือกสามารถเลือกทำสีได้นะครับแต่เบื้องต้นคันนี้เฮียดุยกับพี่สาบอกว่าอยากได้เป็นโทนเรียบๆนะครับแต่งแล้วให้ดูไม่เบื่อด้วยนั่นเองก็เลยเลือกเป็นสีดำด้านแบบนี้ครับก็จะให้ความรู้สึกที่คุมโทนด้วยนั่นเองเราถัดลงมากันต่อครับในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าครับผมต้องอธิบายอย่างนี้ครับสำหรับชุดแต่ง Custom RAPTOR V6 ครับเราจะต้องทำการถอดกันชนเดิมของตัวรถออกครับแล้วก็ใส่ในส่วนของตัวงานที่เป็นงาน custom เข้าไปครับสำหรับในส่วนของตัวกันชนนะครับผมคุณลูกค้าสามารถเลือกทำสีได้นะครับในส่วนของตัวกันชนเบื้องต้นนะครับคันนี้พี่สากับเฮียดุยเลือกเป็นสีดำด้าน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวชายด้านหน้าบริเวณนี้นะครับหรือว่าเป็นกันแข้งในส่วนของด้านล่างนะครับพี่สาเฮียดุยบอกว่าเอาเป็นสีดำด้านนั่นเองนะครับและสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเนี้ยเขาจะมีความต่างกับในรุ่นของตัว XLS นั่นเองเพราะว่าไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ LED นั่นเองครับผมก็ย้ายมาติดตั้งให้เรียบร้อยครับเทคโนโลยีความปลอดภัยต่างๆที่ Ford ให้มาครับยังคงใช้งานได้ตามปกติครับไม่ว่าจะเป็น ติดเมื่อขณะความเร็วต่ำครับในขณะที่ผู้ขับขี่ครับหักพวงมาลัยไปทางด้านขวาครับไฟตัดหมอกด้านขวาก็จะติดครับและเมื่อผู้ขับขี่หักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายครับไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะติดให้หรือเมื่อผู้ขับขี่ครับ เข้าเกียร์ถอยหลังไฟตัดหมอกก็จะติดให้ทั้งคู่ด้วยนั่นเอง ระบบทุกอย่างเทคโนโลยีต่างๆนะครับต้องใช้งานได้เมื่อแต่งรถกับผมด้วยนั่นเองนะครับนี่คือคอนเซปต์เลยนะครับเราถัดขึ้นมาครับในส่วนของตัวฝากระโปรงครับมิติฝากระโปรงครับ Ford ดีไซน์ออกแบบได้สวยงามมากยิ่งขึ้นครับมีเส้นสายตัดแบบนี้ aerodynamic ต่างๆทำได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ Ford ย้ายในส่วนของตัวที่ฉีดน้ำฝนครับไปอยู่บริเวณใต้ฝากระโปรงครับนอกจากในเรื่องของความสวยงามแล้วก็ช่วยในเรื่องของกลศาสตร์แรงต้านลมต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองโอเค เราตามกันมาต่อครับในส่วนของตัวมิติด้านข้างตัวรถครับสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับก็เช่นเคยครับ Ford ได้มีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง 50 มิลครับสิ่งที่ได้ตามมาครับฐานล้อที่กว้างขึ้นโป่งแก้มข้างของเราเนี่ยมีความกว้างมากยิ่งขึ้นรวมถึงดีไซน์ที่ Ford ได้ออกแบบให้มีความเหลี่ยมมีเส้นสันตัดแบบนี้ครับทำให้ตัวรถของเราดูมีความทัชดูมีความเป็นอเมริกันสไตล์มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองคันนี้อย่างที่ผมได้บอกไปว่าพี่สาเลือกเป็นในส่วนของตัวชุดแต่ง Custom RAPTOR ครับก็ต้องมาพร้อมกับคิ้วล้อทรง RAPTOR นั่นเองครับสำหรับคิ้วล้อทรง RAPTOR นะครับผมจะมีให้คุณลูกค้าเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงเล็กหรือทรงใหญ่แบบนี้ครับ แต่ว่าคันนี้เนื่องจากล้อแม็กที่พี่สาและเฮียดุยได้เลือกเนี่ยเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับผมก็เลยใส่ให้เป็นในส่วนของตัวคิ้วล้อที่มีขนาดเรียบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณลูกค้าสังเกตนะครับบริเวณแนวล้อกับแนวซุ้มล้อเนี่ยจะไม่หุบนั่นเองนะครับให้ fitment ที่เสมอแล้วก็ปริมๆกับคิ้วล้อเมื่อแต่งออกมาแล้วจะดูหล่อลงตัวแบบนี้เลย เก็บงานด้วยขอบที่เป็นยางแบบนี้ครับไม่มีการ ยิงซิลิโคนครับ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจเลยว่าจะไม่ไปกัดกินในส่วนของตัว body สีรถด้วยนั่นเอง เราถัดกันลงมาครับสำหรับในส่วนของตัวล้อแม็กครับสำหรับคันนี้ครับพี่สากับเฮียดุยครับเถียงกันนานพอสมควรครับว่าจะเอาล้อแม็กลายไหนนะครับเนื่องจากผมเนี่ยส่งไปให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ก็เลยสรุปลงตัวกันที่ล้อแม็กลายมาเวลนั่นเองเป็นสีดำด้านแบบนี้ครับคันนี้ใส่รัดให้กับยางโอตานิครับซีรีส์ยางอยู่ที่ 265 65 R18 นั่นเอง ได้ยางที่หน้ากว้างมากยิ่งขึ้น ความสูงที่สูงขึ้นครับ แน่นอนครับ performance ในการขับขี่ดีขึ้นแน่นอนยึดเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญครับซับแรงกระแทกให้ความนุ่มนวลในขณะที่เราขับในพื้นถนนที่ขรุขระด้วยนั่นเองนะครับ เป็นยาง AT All Terrain เหมาะกับวิ่งทุกสภาพผิวถนนครับสำหรับในส่วนของอัตรากินน้ำมันนะครับ อันนี้ผมได้ test มาแล้วให้เบื้องต้นนะครับสำหรับการกินน้ำมันเนี่ยขอบ 18 ยาง 265 65 R18 AT ของโอตานี้เนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองนะครับจะอยู่ที่ 12 กิโลลิตรขึ้นไปด้วย อันนี้ผม confirm เลยนะครับ ผมได้ test แล้วก็ทดลองขับในระยะทางยาวแล้วโดยโหมดปกติในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ครับจัดการจัดทรงให้ครับเรียบร้อยครับยกหน้าขึ้นให้ 1 นิ้วครับเพื่อให้ fitment หน้าท้ายเนี่ยเสมอกันหล่อลงตัวแบบนี้เลยนะครับโอเค เราถัดกันมาต่อครับช่องระบายลมแก้มข้างครับช่วย flow อากาศจากบริเวณห้องเครื่องออกมาไหลผ่านมาทางบริเวณด้านข้างครับผมตัดขอบด้วยสีเทา Boulder Grey แบบนี้ครับมาพร้อมกับอักษรคำว่าเทอร์โบแบบนี้ครับก็จะช่วยบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับต่อมาครับกระจกมองข้างขนาดใหญ่ครับที่ Ford ดีไซน์ออกแบบใหม่ครับ Ford ใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยให้ไฟเลี้ยวมาที่มุมกระจกมองข้าง การปรับการพับเป็นแบบอัตโนมัติครับรวมถึงการกางออกการหุบเข้าเนี่ยก็เป็นแบบอัตโนมัติ และสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport นะครับเขาจะได้ในเรื่องของตัว Smart Keyless ด้วยนั่นเอง เราไม่ต้องเสียเวลานะครับที่จะหยิบรีโมทมาปลดล็อกหรือล็อกรถนั่นเองเพียงแค่เราเอามือสัมผัสไปที่บริเวณนี้ครับรถของเราก็จะเปิดล็อกให้อัตโนมัติแบบนี้เลย หรือเมื่อเวลาเราเอามือ touch ไปที่บริเวณนี้ครับรถของเราก็จะล็อกให้อัตโนมัติด้วยนั่นเองคันนี้ติดฟิล์มเซรามิกให้รอบคันครับเปอร์เซ็นต์ฟิล์มบันหน้า 40 รอบคัน 60 ครับกันสาดข้างแท้จากโรงงานติดตั้งให้เบ้ากันรอยมือเปิดติดตั้งให้ป้องกันรอยขีดข่วนขณะที่เราเปิดใช้งานตัวรถด้วยนั่นเองสำหรับบันไดข้างในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ก็มีมาให้ครับเป็นสีดำทั้งชิ้นแบบนี้นะครับสำหรับ fitment นะครับการที่ผมจัดทรงให้นะครับหน้าท้ายเนี่ยจะค่อนข้างเสมอกันเลย เรียกว่าจะได้ทรงรถที่หล่อลงตัวแบบนี้เลย และสำหรับสิ่งที่พิเศษในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport นะครับเขาจะได้ในเรื่องของตัวโช้คอัพนะครับที่เป็นระบบแบบ monotube นั่นเองซับแรงกระแทกได้ดีนะครับให้ความรู้สึกที่นุ่มแล้วก็หนึบให้ feeling ที่ดีในขณะที่เราใช้ความเร็วสูง หรือในขณะที่เขาเข้าโค้งด้วยนั่นเอง Ford ได้มีการย้ายตำแหน่งของโช้คอัพครับให้ออกมาอยู่นอกแคสซีครับสิ่งที่ได้ตามมา performance ในการขับขี่ดีขึ้น ยึดเกาะถนนได้ดีขึ้น รวมถึงการบรรทุกน้ำหนักเนี่ยทำได้ดีมากกว่าเดิมด้วยนั่นเองนะครับผมในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เรียกว่าได้ระบบช่วงล่างแบบรุ่นพี่อย่าง Wildtrak Stormtrak เลยนะครับสำหรับคันนี้ติดอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมครับเป็น roll bar เหล็กนะครับของสำนัก Outlander นั่นเองมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้บริเวณหัวเก๋งด้วยสำหรับยึดติดอุปกรณ์สิ่งของต่างๆนะครับเนื่องจากคุณพี่สาและก็เฮียดุยเนี่ยจะเลือกซื้อรถคันนี้เพื่อไปไว้ใช้งานในการขนของนะครับผมต้องอธิบายอย่างนี้นะครับเฮียดุยกับพี่สาเนี่ยได้ซื้อในส่วนของตัวรถฟอร์ดเนี่ยไปแล้ว 2 คันนะครับคันแรกนะครับจะเป็น เอเวอเรสต์นะครับตัวไทเทเนียมขับเคลื่อน4ล้อด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าพอมาซื้อในส่วนของตัวกระบะเนี่ยพี่สาวบอกว่าไม่ต้องขับเคลื่อน4ล้อซื้อไปใช้งานซื้อไปขนของทำธุรกิจนะครับก็ขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองให้กับพี่สาและก็เฮียดุยด้วยนั่นเองบันไดเหยียบข้างนะครับมีมาให้ครับอำนวยความสะดวกสำหรับผู้ใช้งานเหมาะมากๆเลยสำหรับเฮียดุยแล้วก็พี่สานะครับที่จะเอาไว้เหยียบบริเวณด้านข้างเพื่อไปหยิบสัมภาระต่างๆบริเวณท้ายกระบะของเราด้วยนั่นเองเราตามกันมาต่อเลยครับสำหรับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถครับฟอร์ดได้มีการดีไซน์ออกแบบด้านท้ายใหม่ทั้งหมดเลยทำให้รถของเราเนี่ยดูหล่อดูเป็นอเมริกันสไตล์มากยิ่งขึ้นโดยได้รับ DNA มาจากรุ่นพี่อย่าง F150 นั่นเอง Ford เพิ่มในเรื่องของตัวสปอยเลอร์ครับที่อยู่บริเวณฝาท้ายมาให้แบบนี้ช่วยทำให้ตัวรถของเราดูสปอร์ตดูหล่อมากยิ่งขึ้นไฟเบรกดวงที่3ครับ Ford ย้ายตำแหน่งจากบริเวณหัวเก๋งครับมาอยู่ที่บริเวณฝาท้ายครับช่วยให้รถที่มีขนาดเล็กครับขับตามหลังเรามาเห็นเมื่อเราเบรกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นรวมถึงมือเปิดที่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ครับก็เลยช่วยลดในเรื่องของตัวริ้วรอยในขณะที่เราเปิดปิดตัวรถด้วยนั่นเองโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ครับมาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังครับเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ในขณะที่ถอยจอดไม่ว่าจะมืดขนาดไหนมุมจะอับขนาดไหนนะครับกล้องของเราก็สามารถมองเห็นบริเวณด้านท้ายได้อย่างชัดเจนได้อย่างกว้างด้วยนั่นเองครับเสริมความหล่อเสริมความเข้มให้กับด้านท้ายของเราด้วยอะคริลิกคำว่า Ranger ครับติดตั้งให้เรียบร้อยครับเป็นสีดำด้านแบบนี้ช่วยเพิ่มมิติตอกย้ำความแข็งแกร่งในรุ่นของ Ranger ของเราด้วยนั่นเองไฟท้าย LED มีมาให้จากโรงงานแบบนี้ครับผมจะแนะนำคุณลูกค้าของผมทุกท่านครับว่าในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยเราไม่ต้องไปเปลี่ยนในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับ Ford ให้มาดีอยู่แล้วนะครับเพียงแค่เราเสริมความหล่อเสริมความเข้มให้กับไฟท้ายด้วยชุดครอบไฟท้ายที่เป็นสีดำด้านแบบนี้ก็จะช่วยเพิ่มมิติความหล่อให้กับบริเวณด้านท้ายของเราเมื่อสักครู่ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าพี่สากับเฮียดุยเนี่ยจะซื้อรถคันนี้เพื่อไปไว้ขนของนะครับสิ่งที่ผมชอบอีกหนึ่งสิ่งในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport นั่นก็คือฝาท้ายแบบผ่อนแรงนั่นเอง นะครับฝาท้ายผ่อนแรงนี้นะครับจะมีประโยชน์มากๆในการที่เราต้องการเปิดใช้ฝาท้ายนะครับทำให้เรานะครับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับฝาท้ายจะไม่หนักนั่นเองนะครับรวมถึงกระบะ liner แท้จากโรงงานครับผมติดตั้งให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับฟอร์ดการันตีมาเลยนะครับว่าผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใส่พาเลทมาตรฐานนะครับไปในรุ่นของ Next Gen Ranger ของเราได้เลยรับรองว่าบรรทุกน้ำหนักได้มากแล้วก็สามารถบรรจุสิ่งของต่างๆได้มากกว่าเดิมด้วยนั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับในส่วนของตัวมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายรวมถึงชุดแต่งที่พี่สาและเฮียดุยเลือกตกแต่งเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าคุ้มค่าหล่อใช้งานได้นะครับผมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในห้องผู้โดยสารแล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport คันนี้กันต่อเลยครับไปรับชมครับ โอเคครับเราตามกันมาต่อครับในส่วนของตัวมิติภายในห้องผู้โดยสารครับสิ่งแรกที่ผมภูมิใจนำเสนอครับนั่นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชันครับพวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายและที่สำคัญให้ความแม่นยำสูงในขณะที่เราขับความเร็วสูงด้วยนั่นเองคุณสุภาพสตรีอย่างพี่สานะครับก็สามารถขับรถ Next Gen Ranger ของเราได้อย่างสะดวกสบายไม่เหนื่อยล้าด้วยนั่นเองนะครับในขณะที่ขับขี่ครับและสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับจะได้ในเรื่องของตัว Cruise Control มาให้ด้วยนั่นเองสำหรับหน้าปัดดิจิตอลครับเป็นหน้าปัดดิจิตอลขนาด 8 นิ้วครับที่จะแสดงในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำระดับความเร็วรอบรถตำแหน่งของเกียร์ระดับความร้อนของน้ำมันเครื่องหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวโหมดการขับขี่ครับที่มีมาให้เลือกถึง 4 โหมดครับไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของตัว โหมดปกติครับ โหมดประหยัดครับ โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น และโหมด slippery ครับ หน้าฝนแบบนี้ครับ เปิดโหมดถนนลื่นในการใช้งานครับ รับรองว่าขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางอย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับในส่วนของตัวหน้าจอ Sync 4A ขนาด 10.1 นิ้วครับ อำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ให้กับผู้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นในการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบ Bluetooth แบบไร้สาย รวมถึงในรูปของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยเขาจะได้ในส่วนของตัวแอร์ที่เป็นปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาด้วยนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวด้านคนขับนะครับ เราจะปรับ 22 นะครับสำหรับด้านผู้โดยสารเราสามารถแยกอุณหภูมิแบบได้แบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในรุ่นของ Next Gen Ranger เรายังคงสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ครับ เป็นการ sync ตัวรถครับเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งานครับ สั่งสตาร์ทตัวรถจากระยะไกล ปลดล็อกล็อกรถจากระยะไกล เช็คพิกัดตัวรถจากระยะไกลได้นะครับ ถ้าเกิดคุณพิสาเนี่ยซื้อรถคันนี้นะครับไปให้รุ่นน้องใช้งานเนี่ยก็สามารถ เช็คในส่วนของตัวพิกัดที่จะติดตามรถคันนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับในส่วนของตัวเบาะครับก็รุ่น Next Gen Ranger Sport เนี่ยก็จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ Signature เลยเป็นเอกลักษณ์ดีไซน์ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ของเขาเลย มีการปั๊มคำว่า Sport เนี่ยไปที่พนักพิงด้วยนั่นเองครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับที่สามารถปรับโหมด manual ได้มีปุ่มบวกลบให้ที่หัวเกียร์ด้วยนั่นเองนะครับกระจกมองหลังแบบตัดแสงมาพร้อมกับช่องเสียบ USB ครับเอาไว้อำนวยความสะดวกสามารถติดกล้องบันทึกหน้ารถได้ด้วยตัวลูกค้าเองด้วยนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport จะได้ในส่วนของตัว Air ตอนหลังผู้โดยสารด้วยนั่นเองนะครับผมระบบ ABS EBD Airbag นิรภัยมีมาให้ครบครันอย่างแน่นอนครับดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกคู่หลังครับพร้อมกับระบบช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากความคว่ำระบบช่วยโทรฉุกเฉินก็ถูกติดตั้งอยู่ใน Next Gen Ranger Sport คันนี้เรียบร้อยครับผมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวไปพบกับโปรโมชั่นดีๆด้านหน้าตัวรถกันต่อเลยครับไปรับชมครับ เป็นยังไงบ้างครับผมพาท่านผู้ชมทุกท่านครับไปรับชมในส่วนของตัวมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายรวมถึงดีไซน์ภายในผู้โดยสารและก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport คันนี้กันแล้ว ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคุ้มค่าตอบโจทย์จริงๆครับสำหรับราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบัน 984,000 บาทครับตอนนี้นะครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยผมจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเอาใจคุณลูกค้าทางช่องทาง YouTube ของผมทุกท่านเลยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 0%เท่านั้นเริ่มต้นดาวน์ที่ 25%ครับผ่อนได้นานสูงสุดถึง 48 งวดครับหรือว่าเลือกอีกหนึ่งโปรโมชั่นครับใช้เงินออกรถหลักหมื่นครับฟรีชุดแต่งหล่อๆแบบนี้กลับบ้านไปใช้งานเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0858866455 ครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรธุรกิจอะไร เป็นพนักงานบริษัทข้าราชการและวิสาหกิจ หรือว่า อาชีพนอกเหนือจากนี้ก็สามารถเป็นเจ้าของรถยนต์ฟอร์ดได้อย่างง่ายๆนะครับผมเพียงแค่ทักมาสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับผมยินดีครับปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของเรื่องการจัดไฟแนนซ์การแต่งรถหรือว่ารายละเอียดของชุดแต่งต่างๆนะครับก็ทักมาพูดคุยทักมาสอบถามได้อยากได้อะไร อยากได้ชุดแต่งแบบไหนเพิ่มเติมในส่วนไหนก็ทักมา สอบถามกันได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตไปเก็บรายละเอียด clean ในเรื่องต่างๆก่อนที่เตรียมจะส่งมอบให้กับพี่สาในวันพรุ่งนี้ด้วยซึ่งพี่สากับเฮียดุยเนี่ยก็จะเดินทางมารับรถที่โชว์รูมของเราด้วยนั่นเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับว่าผมจะมี Next Gen Ranger Next Gen Everest New Ranger New Everest รุ่นไหนมารีวิวให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ